โอเคครับก็สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้จะมาลองเล่นปืน Aug A3 Pirates นะครับเพิ่งจะได้มาเมื่อตะกี้เลยนะฮะเล่นครบเวลาของวันนี้ได้นะครับวันอาทิตย์เนี่ยก็คือวันนี้นะครับ <laughs> เล่นครบเวลาของวันนี้ได้นะครับ โหแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดึกมากนะครับคือผมเล่นข้ามวันมาเลยนะก็นี่ครับคือผมจะพูดเสียงเบาหน่อยนะครับเพราะว่าที่บ้านนอนกันแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็น status ตัวปืนนะครับ มันจะเหมือนกับ AUG ธรรมดานั่นแหละฮะคือผมไม่รู้ว่ามันคือของ rare ป่ะวะแบบมันเคยเอามาขายป่ะวะ คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เห็นพี่เขาบอกว่ามันเคยเอามาวางขายแล้วนะครับแต่ตัวผมเองเนี่ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยนะว่ามันมีอยู่ใน PB ด้วยนะครับปืนนี้เดี๋ยวเราลองไปดู ตัวปืนในเกมกันดีกว่าลองไปเล่น โอเคก็เข้ามาในเกมกันแล้วนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวขอดูลายปืนแป๊บนะครับผมนี่เดี๋ยววางไว้บนโต๊ะเฮ้ยเดี๋ยวตาย ก็ นี่ครับลายปืนมัน ไม่รู้อะผมไม่เคยเฮ้ย โอ้โหเอ้ามาไงวะ คือผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่ามันมีปืนนี้อยู่ใน PB ด้วยนะ อันนี้เป็นการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะ คือถ้าใครเคยเห็นแล้วแบบเคยเล่นแล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ตัวผมเองนี้เพิ่งเคยเห็นนะปืนนี้ AUG A3 Pirates ครับผม โอ้โหเอาเรื่องเว้ย ผมไม่ได้แม่นละปืนมันดีครับผม มันคือปืนแรปะวะมันคือของแรปะ ไม่ทันแล้วอะเปิดไปแล้วอะอุ้ย ถ้ามันเป็นของแรก็ <coughs> โอ๊ยไม่สบาย ก็คือเปิดไปแล้วครับผม เสียดายครับผมไม่ทันแล้วนะ เฮ้ยระเบิด เอ้ย headshot อุ้ยสุดหมด โอ้โหแม่งค้างด้วยเมื่อกี้ กระตุกเล็กน้อยนะครับ E Z อ้าวน้องเต้ยตามมาเล่นด้วยนี่หว่า ก็น้องเขาก็ไม่รู้นะว่าผมอัดคลิปอยู่นะฮะ <laughs> ไอ้ นี่อ่ะยาสบตาโอ้โหฉีด headshot เอ้ยเย็ดเคโดน K2 โอ้โห เฮ้ยมัน lag ๆยังไงไม่รู้อะ คือมันเป็นเพราะว่าผมปรับเอฟเฟกต์สูงแน่นอนเลยมันเลย จะ lag ไม่นิดละ lag เยอะเลยครับ นี่ไม่รู้ว่าถ้าเอาไป render คลิปนี้จะ lag หรือเปล่านะ เฮ้ย โอ้ยยาสบตาไอ้สอง ยิงได้แล้วขี้โม้ เฮ้ยเอาเรื่องนะฮะ เฮ้ยผมว่านะแบบ ปืนมันค่อนข้างนิ่งนะ ผมคิดไปเองมั้ยเนี่ย ไอ้เพื่อคนยังไม่รู้นะครับฉายาที่ผมใช้ตอนนี้ก็ <coughs> จะเป็นลั่นสี่นะครับแล้วก็ระเบิดไกลนะครับ เหมือนเดิมใส่แบบนี้ทุกครั้งนะฮะ1ดาวโปรครับ พี่ไม่มาเล่นนะน้องๆ เฮ้ย แม่งโดนได้ไงวะโซแน็กโอ้โห เพื่อนตายต่อหน้า <coughs> เล่นดีๆแล้ว เปิดทันทีนี่จะเล่นคุ้มแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เปิดมาผมเอามาอัดคลิปตาเดียวแล้วก็เลิกแล้วผมไปนอนนะ1ดาวโปรครับ1ดาวโปรครับเฮ้ย นี่ยิง2-3หัวนี่ร้องโปรเลยเหรอ อยากเล่นอาร์คโคตรเลย ผมปืนไม่เก่งอ่ะ เอ้ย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 ว่าจะตาย easy เฮ้ยยายาโอ้โห แม่งไม่ตายวะ <coughs> ก็เดี๋ยว อัดเสร็จผมก็คงจะลงเลยนะคลิปนี้ บอกทำไมวะ คือแม่งดึกมากครับตอนเนี้ย เรียบร้อย ระเบิดโอ้โห แม่งยิงโคตรแรงอ่ะ ไม่ได้โปรผมพูดเล่น เถอะพี่ เอาจริงขึ้นมานิดนึงก็ร้องโปรกัน เฮ้ยเดี๋ยวไม่แน่นะครับถ้าผม stream อาจจะเอาไปเล่นให้ดูใน stream อีกทีนะคืนนี้นะครับ เพื่อใครยังไม่เคยเห็นกันนะ เอาจริงอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้ครับที่ยังไม่เคยเห็นนะปืนนี้นะ เอ้ยอุ้ย กันจะโม้เลยสองหัวรัว โอ้ยตายรัวๆเลยเว้ย1ดาวโหดว่ะธรรมดาไอ้น้องไอ้สอง นี่ถ้าตัวเต็มนะโหไม่อยากจะโม้ ตัวไม่เต็มนะ อุ้ย เจ็ดเค โอ้โห what the fuck แม่งยังไม่หมดกันอีกเหรอวะระเบิดเบียร์เนี่ย พี่ผมหนึ่งดาวเมื่อกี้ยังร้องพี่โปอยู่เลย <laughs> วัดปะล่ะวัดปะล่ะโอ้ย เกือบตายเดี๋ยวโดดลงมาก่อน มาถึงพี่นะ <coughs> โอ้ยจะจบแล้ว <coughs> ก็ชนะอะเขาคนชนะอยู่แล้ว ฝั่งพี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย โดนอะไรวะ
Headshot. Helmet protection.
โอ้ไม่โดน
Blue team win.
โอ้ย นี่ขนาดแบบเล่นดึกๆนะเนี่ยง่วงๆนอนด้วยเนี่ย โอเคครับเดี๋ยว เราลองมาเล่นอีกสตาร์แล้วกันนะฮะ นี่เมื่อกี้จบไวไปครับเมื่อกี้จบไวไป โอ้ยเวลาก็เดินเร็วเหลือเกิน หวังว่าจะไม่มีโปรนะครับเตือนครับ เฮ้ยนั่นแหละโปร เฮ้ยมีทางลงข้างล่างนะครับด้านนี้ คือพี่ว่าเนี่ยเดี๋ยวเสียงในคลิปผมมันอาจจะแบบเบาแน่เลยนะเพราะว่า ผมค่อนข้างพูดเบานะ
Headshot.
เพราะที่บ้านผมตอนนี้นี่น่าจะนอนกันหมดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าสะกิดพี่ ที่ไหนวะ โอ้ยระเบิดนี่ก็ปาจัง โอ้โหฉีด headshot เอาเรื่องไว้เฮ้ย นี่ไม่ใช่มืออักแล้วเนี่ย ก็จะแบบไกลหน่อยนะว่าเล่นไม่ค่อยเป็นนะอัก โอ้โหมันจ้าเสียเหลือเกิน
Headshot.
เอาเรื่องนะ
Chain headshot.
เฮ้ย ปืนมันดีครับผมไม่ได้แม่นนะ ยิงไปเดี๋ยวก็โดนนะ โอ้โหดูครับ อัก A3 Pirates นะครับผม นั่งเนียนก่อน เอ้ย ตบตาแตก เรากำลังเล่นโปร V3 โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะว่า นี่คือตี 4:30นะครับณเวลานี้นะครับ เชื่ออะไรวะเนี่ย ยังจะเจอโปรอีกนะครับ ไม่น่าเชื่อ ไม่หลับไม่นอนกันโอ้โหนี่นะ โอ้โหแบบไปหน้ากากหลุด โอ้ยโอ้โห มันรูดซีหัวนะแบบ เริ่มร้อนๆละ เอเคเจอโปรเว้ย อุ้ยหน้ากากหลุด
Double kill.
เฮ้ยเห็นโปรแล้วเห็นโปรแล้ว โอ้โห โอ้โห มันอะไรกันวะเนี่ย นี่มันเล่นเวลานี้คิดว่าแบบจะไม่เจอแล้วนะแม่งก็แบบ กูใส่แบบออนไลน์24 ชั่วโมงแล้ว เป็นบอทอะ บอทเล่นอะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย แต่ว่าเราก็จะเล่นกันต่อไปนะให้จนจบแมปนะครับผม ว่า เราตั้งใจเข้ามาเล่นแล้วนะครับผม ต้องเล่นให้จบอะอุ้ย เฉียวหัวเฉียวหัว อยู่ไหนวะ เดินผ่านเป็นแตกสวย เฮ้ยมาแล้ว เอ้ยโปรตายเว้ย โอ้ย แม่งหลุดจากกูหัวร้อนเลย
Double kill.
เอ้ยมันจะโดดขึ้นมาเลยเว้ย อุ้ย นี่คือเล่นตอนจะตี 5แล้วนะเนี่ย อุ้ยระเบิดโอ้โหโดนระเบิดตัวเองครับผม
Headshot.
เอ้ย มีโดดผ่านหน้าด้วย
Blue team win.
Holy shit แม่งยิงไป43ตัวโอ้โห โอ้ย ก็นี่ฮะเกือบตี 5แล้วนะครับก็ยังมีโปรอยู่ในเซิร์ฟให้เราเห็นกันนะครับก็โอ้โห แบบไม่หลับไม่นอนกันเลยไงวะนะแบบ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะฮะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคืนนี้ฝันดีครับผม บ๊ายบาย
ก็ทำได้แค่ คอยห่วงห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป ทำด้วยใจ ให้รู้ไว้